สวัสดีครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง FC บอสโจ FC เสียนนท์ และ FC ลุงอ้วนชวนคุย สำหรับคลิปนี้ส.โรจน์อุบลก็จะมาพูดมาเล่า ซุปเปอร์สตาร์น้อยของเราเช่นเคยนะครับสำหรับ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหรือซุปเปอร์สตาร์น้อย ของเรา สำหรับ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เมื่อ วานนี้ ก็ได้เดินทาง ไปถ่ายทำ ภาพยนตร์ เรื่องคายอ้อ ในพื้นที่ จังหวัดปทุมธานี น้องก็ได้ไปพบกับ ไอดอล ของตนเองที่ชื่นชอบนั่นก็คือ นางเอกก้อยชาลินี เพราะว่า น้องอุ๋งอิ๋งของเรา ที่ชอบที่เป็นไอดอลของน้องก็คือ ก้อยชาลินี ก็ได้ไปหยอกล้อได้ไป ทักทาย กับไอดอลของน้อง เมื่อไปถ่ายทำหนัง ภาพยนตร์ ที่จังหวัดปทุมธานีเมื่อวานนี้ น้องก็ดีใจและชื่นชอบ เมื่อได้พบ กับไอดอลของตัวเอง และตอนเย็นๆน้องก็ได้ <coughs> กลับ มาทำการแสดงอยู่ที่จังหวัด อุดรธานี สำหรับน้อง อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงของเราหรือ คณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่ได้ทำการแสดงมา3สนามคือสนาม จังหวัดอุดร และจังหวัดหนองคาย และจังหวัดอุดรอีก เมื่อคืน ทำให้ FC พ่อพ่อแม่แม่ หลั่งไหลมาให้กำลังใจ ซุปเปอร์สตาร์น้อยของเราคือน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง อย่างล้นหลาม จน สนามแน่นเป็นพิเศษคือ สนาม อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดอุดรสนามหนึ่งสนามที่สองก็อยู่ที่ จังหวัดหนองคาย สนามที่สามก็ อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดร และสำหรับค่ำคืนนี้ น้องอุ๋งอิ๋งและคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง ก็จะไปทำการแสดงอยู่ที่หน้าเทศบาลหนองบัวละเหว อำเภอหนองบัวละเหว จังหวัดชัยภูมิ สำหรับค่ำคืนนี้นะ และขอเชิญพ่อพ่อแม่แม่ FC น้องอุ๋งอิ๋งและ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงมาให้กำลังใจแก่ซุปเปอร์สตาร์น้อยของเรานะครับ สำหรับค่ำคืนนี้ และผมก็ขอฝาก FC ของน้องอุ๋งอิ๋ง กดไลค์กดแชร์ช่องเล็กๆของผม และกดติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับผม